เอ็กซีรี่เข้าใหม่สีเทาแลมโบทรงซิ่งทรงแซดมาดูค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นล้อแต่งเปลี่ยนแม็กมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้ง สี่ ล้อนะคะ ภายในนี่เบิงภายใน กุญแจรีโมทมี หนึ่ง ดอกนะคะ ภายในก็ใหม่ๆกริบๆนะนี่ถุงหุ้มผ้าไม่แกะนะ ถุงหุ้มหน้าจอไม่แกะแอร์เย็นเลขไมล์สามหมื่นโลนะคะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อรถเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่บึ้มบนได้เบิงฟัง นี่มีเสียงบ้างเล็กน้อยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบนะคะ มาพาดูรอบคันเลย ได้แคปเปิดได้ได้รถปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้เซลแบมขายอยู่ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันข้างหลังแม็กไลเนอร์บ่มีแต่ถ้าผู้ใดอยากใส่แจ้งเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ อยากได้แม็กเดิมก็แจ้งให้นะจ๊ะ ใส่ให้ได้เบิดเลยมาเบิงฟังผีล็อกบ่อ่าอาจจะยังนี่ สวยๆ ใจใจกริบๆ แบบนี้เลยค่างวดผ่อนหมื่นนิดๆหมื่นหน่อยๆ ห้องเครื่องลืมเปิดห้องเครื่องล็อกก่อนนะ เปิดห้องเครื่องแป๊บนึงนะ ห้องเครื่องจะให้ดูว่าถึงแม้ว่าจะได้เป็นแม็กแต่งท่อซิ่ง แต่ว่าเครื่องยังเดิมนะคะคันเนี้ยเลขไมล์ก็น้อยเจ้าของเดิมใช้งานน้อยสภาพดีนี่ ห้องเครื่องเดิมๆน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถอดนะคะ เครื่องนิ่งๆ นิ่มๆ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเพจเดิมเม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิมๆนะคะ สวยๆใครสนใจคันนี้ก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์โทรเบอร์หน้าโปรไฟล์ทักหาเซลแบมได้เลย ออกรถกับเซลแบมออกง่ายออกได้ทุกอาชีพอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้นะคะทำสัญญาให้ฟรีถึงที่ส่งมอบรถให้ฟรีถึงหน้าบ้าน ซื้อรถกับเซลแบมไม่มีเก็บเงินจองไม่มีไม่มีเก็บเงินมัดจำลูกค้าทุกกรณีนะคะ สนใจคันนี้โทรเข้ามาได้เลยค่ะ